คุณชินดนัยครับก็คาดว่าชุดค้นหาจะใช้เวลาเดินเท้าประมาณสามชั่วโมงด้วยกันนะครับถึงจะไปถึงจุดที่มีรายงานว่าพบคนโบกมือให้สัญญาณครับ โดยมีรายงานนะครับว่าชุดค้นหานักบินและเฮลิคอปเตอร์ที่หายไปพบคนโบกมือให้สัญญาณบริเวณภูเขาในตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวครับแต่ว่าไม่สามารถเดินทางเข้าไปหาได้เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นหุบเขาครับ นาวาเอกเริงราชอุทธิเสนนะครับเสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีจึงจัดกำลังผสมทหารและเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับอีกหนึ่งชุดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเดินทางเข้าไปยังจุดที่มีรายงานว่าพบเห็นคนนะครับมีระยะทางประมาณสามกิโลเมตรด้วยกันแต่เนื่องจากเป็นภูเขาแล้วก็ป่าหนาทึบครับชุดค้นหาน่าจะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงในการเดินทางเข้าไปนะครับและก็จะต้องค้างคืนในป่าคืนนี้ครับ ซึ่งการเดินทางเข้าไปครั้งนี้นะครับหากพบนักบินก็จะทำการปฐมพยาบาลและก็ดูแลในเบื้องต้นนะครับและจะทำการค้างคืนในป่าเป็นเวลาหนึ่งคืนเนื่องจากการเดินทางในช่วงเวลากลางคืนนั้นค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับและข้อมูลล่าสุดก็พบว่ามีสื่อมวลชนบางช่องนั้นสามารถเก็บภาพนะครับความพยายามที่จะส่งสัญญาณนะครับซึ่งตอนนี้ทางด้านทหารเองก็ได้ลงไปพื้นที่สำรวจกันแล้วนะครับส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในข่าวค่ำมิติใหม่ทางไทย พี บี เอส ครับ